พืชผักชนิดนี้นะครับสามารถปลูกได้ทั้งปี แล้วก็เหมาะมากสำหรับหนึ่งคุณชอบทานก๋วยเตี๋ยว นะครับคุณมาปลูกพืชสามตัวนี้เป็นเมนหลักไว้ก่อนได้เลยนะครับส่วนไอ้ผักเสริมเนี่ยไอ้พวกโหระพาสลัดเนี่ยเป็นผักกับเนี่ยคุณมาปลูกเสริมได้นะครับซึ่งถ้าคุณทำวิธีแบบไอ้สามตัวที่จะพูดถึงเนี่ยเป็นตัวหลักที่ขาดไม่ได้ในเรียกว่าการทำก๋วยเตี๋ยวไปทานเองหรือคุณแบบมีพื้นที่เล็กแล้วคุณอยากไปดิวกับไปดิวหมายถึงว่าไปส่งให้ร้านก๋วยเตี๋ยวแถวบ้านนะครับซึ่งผมก็ปลูกให้คุณแม่นะฮะคุณแม่ขายก๋วยเตี๋ยวก็กลายเป็นว่าคุณแม่ไม่มีต้นทุนในการซื้อผักเลยสำหรับเพื่อนๆที่สนใจทำน้ำหมักชีวภาพน้ำหมักปลาทะเลง่ายกว่าที่คิดครับเพียงแค่ฉีกซองใส่ถังทำตามสูตรได้เลยไม่ต้องปวดหัวในการหาวัตถุดิบอีกต่อไปสนใจสั่งซื้อได้ที่ แอท ฟินเฮด เก้าเก้า ครับ ตัวแรกก็คืออะไรบ้างนะครับผักชีตัวนี้นะครับปลูกแล้วหวานๆไปเนี่ย นี่ฮะเก็บ เนี่ย พออายุได้ประมาณสักสามสิบวันเริ่มเก็บเลยนะเริ่มเก็บไปใช้เลยแต่ว่ารากมันจะน้อยแต่ถ้าเมื่อครบสี่สิบวันแล้วนะครับ นะครับ เนี่ย ตัวนี้นะครับใครที่ชอบทำต้มจืดหรือทำเมนูต่างๆเนี่ยขายไม่ได้เลยสำหรับ ผักชีจีนนะครับซึ่งถ้าใครปลูกไม่เป็นนะครับผมทำ อี พี เกษตรสองสามเก้าไว้เนี่ยอย่างละเอียดเลยนะครับก็คือจะปลูกในกระถางนะครับในถุงปุ๋ยหรือว่าถุงกระสอบหรือในแปลงปลูกนะครับอิฐบล็อกได้หมดเลยนะครับสามารถทำได้วิธีการเพาะมีหมดเลยนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับในการทำต้มจืดในการทำน้ำซุปนั่นก็คือหัวไชเท้าหัวไชเท้าตัวนี้นะครับผมทำยังไงก็คือปรุงดินด้วยมูลสัตว์ธรรมดาเลยผมหยอดเมล็ดลงในตรง ให้หยอดเมล็ดลงในตรงไม่ต้องมาเพาะกล้านะครับสำหรับ ผักชีจีน หัวไชเท้านะครับหรือหัวผักกาดแล้วก็ผักบุ้งที่จะพาไปชมพวกนี้ไม่ต้องเพาะต้นกล้านะครับเพราะบางตัวเนี่ยผมจะให้เพาะต้นกล้ามันจะเหมาะกว่านะครับแต่อันนี้ อันนี้ผมไม่ได้ให้คุณแม่นะผมจะเอาไปทำน้ำซุปกินนะครับหยอดไปนะครับห่างกันสักคืบคืบคืบนะครับเนี่ย คุณก็ได้หัวไชเท้าแบบง่ายๆเลยนะครับ ปลูกได้ทั้งปีนะของพวกนี้นะ นี่นะครับ เนี่ยคุณได้ละ ได้น้ำซุปหนึ่งหม้อละมีเนี่ยครับผักชี รากผักชีไว้ต้มนะครับแล้วตัวเนี้ยอันนี้ไปทำแกงจืดได้แล้วนะมีหมูมีอะไรเนี่ยได้เลยนะแล้วผมยังมีผักมีพริกที่ผมปลูกไว้ แปลงนี้นะครับผมปลูกอ่าเรียกว่า ในดินนาแล้วผมแบบปลูกไว้เพื่อบริโภคผมจะมี มะเขือมีพริกนะครับมะเขือก็ สองสาม สายพันธุ์นะครับพริกกระหล่ำปีมีผักมีสลัดมีข้าวโพดมีกล้วยนะครับเพิ่งลงไปเนี่ยมีฟักทองมีมะละกออะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งผมก็เดินเด็ดลงมาแล้วก็นำไปทำอาหารนะครับซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้ปลูกไว้กินแบบเล่นๆนะครับตอนนี้ได้แจกนะครับได้แจกให้แบบญาติพี่น้องแล้วนะครับรวมไปถึงเก็บไปฝาก ผู้ใหญ่ที่แบบว่าเขาชอบทานผักออร์แกนิกเรียกว่าคุณหากินไม่ได้หรอกนะครับคุณต้องปลูกเองนะครับ เดี๋ยวถ้าเราเก่งขึ้นเก่งขึ้นนะครับมีความรู้มีสถิติมากขึ้นเดี๋ยวค่อยไปวางตลาดการขายเพราะว่าช่องว่างในการทำตลาดพวกนี้ที่ เป็นผักไม่ฉีดยาไม่ใช้สารเคมีเลยเนี่ย มันมีช่องทางอีกเยอะนะครับคุณศึกษาดีๆนะครับโอ้โหแบบช่องทางเยอะมากคุณทำให้ได้ก่อนนะครับตลาดมันมาแน่คนที่อยากกินแบบนี้เยอะแยะเนี่ยคนที่ฟังผมอยู่เนี่ยใช่ใช่ก็อยากกินผักแบบนี้นะครับอย่างน้อยๆก็ตัดสลับกับผักตลาดที่ไปซื้อมาที่เขาใช้สารเคมียาฆ่าแมลงปุ๋ยเคมีนะครับ ที่ว่าใช้แน่นอนนะครับปุ๋ยเคมีแต่ถามว่าปุ๋ยเคมีมันก็ไม่อันตรายมากนะครับแต่เขาก็ฉีดยาเพื่อ เพื่ออะไรเพื่อเซฟในสินค้าทางเกษตรเขาเพื่อให้ได้ขายแน่ๆอันนี้เป็นอาชีพเขา ก็อย่าไปว่าเขานะครับไม่งั้นเขาก็ไม่มีกินนะครับไม่มีเงินที่จะมาใช้ชีวิตแต่ถ้าคุณมีพื้นฐานในการปลูกเองคุณก็ เป็นอาหารดีๆบ้างคุณไม่ต้องไปกินอาหารเสริมเลยผักพวกนี้เป็นผักที่เราปลูกผลิตขึ้นมากว่ามันจะโตโตธรรมชาตินะครับแล้วก็ไม่มีการใช้สารเคมีเลยจะมีแมลงมากัดกินบ้างก็ช่างเขาแต่สุดท้ายเราก็มีผลผลิตที่แบบนี้นะครับไว้ทาน เนี่ยเอาไปสองหัวก็ได้นะครับ เนี่ย เห็นไหมฮะ เริ่มจะเป็นหม้อแล้วนะครับถ้าใครชอบกินนะครับเอาไปใส่ตู้เย็นไว้นะครับเนี่ยปลูกชิดๆกันใช่ไหมครับก็เป็นหัวกันได้ดีๆเนี่ย นี่ฮะอุ้ยสั้นกระจิ้วเดียวนะครับเห็นไหม เดี๋ยวก็จะเผื่อแม่ด้วยนะครับ เนี่ย ได้เรื่อยๆเลย เนี่ยฮะเห็นไหมครับเนี่ย ได้แล้วนะครับเนี่ย ได้น้ำซุปแล้วนะครับหม้อบักใหญ่เลยนะครับเนี่ยอันนี้กินครอบครัวใหญ่ได้เลยนะแล้วผักอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่เรียกว่าเก็บกินได้เรื่อยๆก็เป็นกวางตุ้งแต่ว่าถ้าสำหรับก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็จะเป็นผักบุ้งนะครับ เห็นไหมครับผักบุ้งเนี่ย ไม่ต้องอ่าเรียกว่าหยอดไม่ต้องแบบว่ามาเพาะต้นกล้านะครับก็คือ ทำแปลงผสมผมผสมสิ่งที่ผมมีก็เป็นขี้ควายเนาะขี้ควายแห้งนะครับมาโรยๆแล้วก็สับสับแปลงแล้วก็ผมกรีดร่องแล้วปื๊ดอย่างเงี้ยแล้วผมก็โรยนะครับเห็นไหม ต้นเริ่มยืดเริ่มยาวนะครับเดี๋ยว มาเอาฝุ่นฝุ่นก็คือ มูลสัตว์แห้งที่เป็นผงๆครับมาโรยๆโรยหน่อยนะครับแล้วก็รดน้ำเปล่าตามไปเยอะนะครับแล้วให้น้ำหมักปลาทะเลพ่นเฉพาะทางใบนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยในแปลงผักทั้งหมดเนี่ยผมพ่นทางใบประหยัดนะครับก็คือผมใส่แค่ แปดสิบซีซีต่อน้ำหนึ่งเป้ครับผมก็พ่นได้หมดเลยรวมไปถึงเหลือผมก็ไปพ่นเมลอนผมได้พ่นแปลงผักที่อยู่บนโต๊ะได้นะครับสวยๆกันขึ้นมาเลย วันนี้นะครับก็เลยมาเก็บสองตัวนี้ก่อนเพราะผักบุ้งเนี่ย มันก็เป็นตัวหนึ่งที่ใช้ในทำก๋วยเตี๋ยวแหละแต่เอาไปผัดผักบุ้งก็ได้นะฮะหรือไปประกอบอาหารอื่นก็ได้แต่วันนี้ มันก็เหมือนการทำน้ำซุปได้แล้วครับแล้วก็ได้หม้อใหญ่ๆแล้วก็เป็นน้ำซุปที่เรียกว่า โอ้โห เรียกว่าสมุนไพรยาจีนนะครับเจอผักที่เรียกว่าปลอดสารพิษอ่ะ ผมก็ว่าสูสีนะหรือพี่น้องคิดว่ายังไงนะครับลองคอมเมนต์ทักทายกันในคลิปนี้ว่าปลูกผักกินเองนะครับสลับกับไปซื้อตลาดบ้างมันดีหรือไม่ดียังไงนะครับลองมาแสดงความเห็นบ้างนะครับสวัสดีครับ